อโยสวัสดีกันทุกคนกันด้วยนะครับ จากคอมเมนต์แล้วก็การโหวตแล้วก็การขอของใครหลายๆคนมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าพวกคุณเนี่ยจะชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ของเด็กน้อยวัยเด็กของผมเนี่ยแหละ เกี่ยวกับบ้านสำโรงแล้วก็บ้านหนองแวงของผมมากๆนะ ก็วันนี้มันก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกยินดีมากที่จะได้มาเล่าต่ออีกนะครับ แต่ฉบับที่ผมจะเล่าในวันนี้ก็คือจะเป็นฉบับที่ผมนั้นโตขึ้นมาหน่อยนะครับ ไม่ใช่อายุ สิบสอง ที่เราเล่ากันไปใน part แรก part นี้จะเป็นตอนที่ผมอายุได้ประมาณ สิบสี่ ปีนะครับ สิบสอง กับ สิบสี่เนี่ยแหละ อายุตอนนี้แหละที่ผมกำลังเป้งๆเลย เราต้องย้อนเวลากลับไปเหมือนเดิมใช่ไหม เราต้องย้อนเวลากลับไปเมื่อตอนที่ผมนั้นอายุได้ สิบสี่ ปี อายุ สิบสี่ ปีอีกแล้วนะครับ โอเค พวกคุณยังจำอ่าอันนี้ได้ไหม story เก่าของคลิปที่แล้วได้ไหม ที่ผมเคยพูดว่ามันจะมีหมู่บ้านสามหมู่บ้านใช่ไหม มันจะมีหมู่บ้านจาน หมู่บ้านหนองแวง แล้วก็หมู่บ้านสำโรงใช่ไหมอ่ะที่ part ที่แล้วที่ผมเล่าไปก็คือหนองแวง vs สำโรงใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยหมู่บ้านที่เราจะเอาเข้ามาด้วยก็คือหมู่บ้านจานนะครับ มันจะมีจานหนองแวงแล้วก็สำโรงนะ มีสามหมู่บ้านเลยที่จะมาประจวบเหมาะมาเจอกัน หมู่บ้านหนองแวงกับหมู่บ้านสำโรงเนี่ยก็ยังเป็นหมู่บ้านที่ยังมีอาชญากรรม แล้วก็การชกต่อยแล้วก็มีเรื่องกันมาโดยตลอด ผ่านมาไม่ว่ากี่ปีเนี่ยก็ยังจะคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ โดยที่การที่จะมีเรื่องอะไรกันเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเดิมๆเท่านั้น มันจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ กลุ่ม หนองแวงก็จะมีอยู่ สามสี่ กลุ่มนะครับ รวมถึงกลุ่มผมด้วย แล้วก็สำโรงก็จะมีประมาณ ห้า กลุ่ม สำโรงเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องอ่าวัยรุ่นที่เยอะหน่อย แล้วก็คนที่เขาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อย แล้วก็ผู้ใหญ่นะครับ วัยรุ่นก็คือจะเยอะมากๆ ขนาดผู้ใหญ่ยังยังมีเรื่องกันเองเลยนะครับ ที่ผมพูดทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าสองหมู่บ้านเนี่ยหนองแวงกับสำโรงเนี่ยมันยังมีเรื่องกันโดยตลอดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรดลดลใจให้กับหมู่บ้านจานเนี่ยมันทำให้หมู่บ้านจานเนี่ยจะต้องเข้าร่วมศึกในการยุทธภพครั้งนี้นะครับก็คือหมู่บ้านจานเอาง่ายครับมันเสือกก็คือหมู่บ้านจานเนี่ยอยากจะแจมด้วย แต่หมู่บ้านจานเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของความโหดมากๆนะครับมันเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าเอาง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่าหมู่บ้านหนองแวงกับหมู่บ้านสำโรงเนี่ยตีกันด้วยหมัดด้วยอาวุธแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่หมู่บ้านจานเนี่ยจะเล่นใหญ่มากๆนั่นก็คือเขาจะมีมอเตอร์ไซค์สุดจ้าบนะครับเวฟขอบสิบเจ็ดอะไรอย่างนี้ก็จะมีแบบว่าอุปกรณ์ในการใช้ต่อสู้มากมายแล้วก็ครบเครื่องมากกว่าก็คือหมู่บ้านหนองแวงแล้วก็หมู่บ้านหมู่บ้านสำโรงเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวหมู่บ้านจานมากๆเพราะว่าหมู่บ้านจานเนี่ยจะเถื่อนกว่าหลายเท่าทีนี้ก็มีอยู่วันวันหนึ่งวันที่หมู่บ้านหนองแวงเนี่ยไปประมาณ สามสี่ กลุ่มนะครับก็มีแยกย่อยกันอีกเราเนี่ยก็ได้ทำการไปวัดวัดหนึ่งบอกชื่อวัดไม่ได้นะเราก็ไปวัดวัดนั้นเพราะว่าวัดนั้นมีกิจกรรมรถแห่สุดเร้าใจเป็นเป็นอะไรที่แบบมันมากสำหรับวัยวัยรุ่นต่างจังหวัดแล้วก็ผมในสมัยนั้นครับก็เป็นวัยรุ่นรถแห่นี่แหละแต่ผมก็ไม่ได้ว่าไปแบบไปแห่หรืออะไรนะผมแค่แบบไปตามเพื่อนนะครับเพื่อที่จะไปอ่านั่นแหละครับเลสาวนะครับมันมีผู้สาวเยอะสมัยนั้นก็เป็นผู้สาวแบบโอ้โหผมผมผมสั้นนะครับผิวขาวๆใส่เสื้อแขนยาวเดินตาม ตามงานครับนะผู้สาวรถแห่ทีนี้พวกผมกับเพื่อนเนี่ยแล้วก็แบบพวกเราเนี่ยทั้งที่แบบทั้งหมู่บ้านเนี่ยแก๊งหนองแวงซิ่งอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าอะไรนะสมัยก่อนจีดิเออเรียกว่าจีหนองแวงอะไรจีอะไรเงี้ยเออสมัยก่อนนะถ้าแบบน้องๆที่ยังแบบไม่เคยรู้เกี่ยวกับอ่าที่ชื่อแบบแก๊งอะไรเงี้ยสมัยสมัยก่อนเนี่ยประมาณสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ยของแบบวัยรุ่นเนี่ยเขาจะมักเรียกชื่อแก๊งว่าจีนำหน้าแบบจีหนองแวงจีสำโรงอะไรอย่างเงี้ยสมัยสมัยนั้นนะโอเคทีนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ไปกับเพื่อนเราก็ไปแบบว่าไปไปมันกันแบบ dance กันแบบก็ไปวัดกันเนี่ยรถแห่ก็มาก็มีนาคนะนาคก็มาแบบอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบก็ dance กันอย่างเมามันนะครับเพลงธรรมดาแล้วก็มีนักร้องนะครับแล้วก็แบบเปิดเพลงตีกลองนี่ dance กันอย่างงี้ทีนี้เราก็ dance กันไว้ได้สักพักผลปรากฏว่าสิ่งที่เราได้ได้ค้นพบนั่นก็คือเราได้เจอกับหมู่บ้านสำโรงนี่แหละ
Hello, how are you? I am under the water.
หมู่บ้านสำโรงเนี่ยก็กำลังแบบเมามันเลยทีนี้พวกหนองแวงเนี่ยพวกผมเนี่ยก็ได้เล็งมาแล้วมองมันแล้วเราก็มองพวกไอ้ไอ้สำโรงกันไปแล้วก็คือแบบยืนขึมอะแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ยืนขึมกันอย่างเมามันนะครับยืนขึมกันแบบโชว์พลังเหนืออำนาจของแต่ละฝ่ายนะทีนี้ก็มีเพื่อนผมเนี่ยไม่รู้คิดอะไรนะครับพอดีว่าเหมือนมันกำลังแบบเมาเมาแอลกอฮอล์สีขาวนะครับมันก็เลยบอกตะโกนไปว่าเฮ้ยสำโรงอ่ะเก่งจริงเปล่าสำโรงเนี่ยก็สวนขึ้นมาทันทีครับว่าเอากูก็พอตัวเอาวะล่ะอะไรอย่างงี้หลังจากนั้นนะครับเพลงเริ่มบิ้วสาวๆเริ่มมองนะครับสิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นก็คือหนองแวงครับได้ทำการวิ่งเข้าไปบวกกับสำโรงอย่างเมามันนะครับสำโรงนี่ก็ใช้ท่าไม้ตายสุดโอ้โหสุดแบบเบสิกมากนะครับทั้งหมัดทั้งศอกเนี่ยประเคนให้กับหนองแวงหนองแวงก็ไม่น้อยหน้านะครับหนองแวงนี่มีขวดนะครับแอลกอฮอล์นะครับแบบล้วงข้าวนะครับก็ได้ทำการเนี่ยปาเข้าไปในวงนั้นก่อนหลังจากนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นก็คือแต่แต่ละฝ่ายเนี่ยก็คือแบบนัวกันอย่างเมามันนะครับผู้หญิงนี่ถึงกับกรี๊ดเลยอ้ายมันตีกันค่ะอะไรเงี้ยคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็ว่าหยุดหยุดไอ้หนุ่มทั้งหลายหยุดอะไรเงี้ยแต่ว่าหนองแวงเนี่ยก็คืออย่างแบบเถื่อนแล้วกำลังมาครับสำโรงก็บวกกันหลังจากนั้นผมไม่รู้ผมคิดอะไรอยู่ผมก็ได้แต่แบบว่าอ่ะในในเพื่อนเราก็เปิดละผมก็เลยเข้าไปบวกด้วยกับเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปบวกกันอย่างเมามันผมเนี่ยเข้าไปบวกแบบว่าผมว่าเจอเจอไอ้หนุ่มคนหนึ่งครับมันเป็นไอ้หนุ่มตัวเล็กๆเนี่ยแหละมันเป็นตัวเล็กกว่าผมนะครับตอนนั้นมันตัวเล็กแล้วแบบว่ามันห้าวใส่ผมมากแบบเอ้ยมึงอ่ะห้าวมากเปล่าเอาเปล่าอะไรอย่างงี้ผมก็เลยบอกเอามาดิอะไรเงี้ยผมก็แบบนี่ประเคนตีนให้อย่างเมามันแล้วผมก็กระทืบมันนะครับผมเตะมันได้ก็จริงครับแต่ว่ามันไม่ล้มหลังจากนั้นเนี่ยมันก็แบบว่ามันก็แบบถอยหลังไปแบบเหมือนแบบตั้งตัวเพื่อนมันเนี่ยก็วิ่งเข้ามาจะชาร์จผมแต่ว่าเพื่อนของผมเนี่ยก็พุ่งเข้ามาแล้วก็มาช่วยผมก่อนนั่นก็คือแบบว่าประเคนตีนให้กับไอ้ตัวนั้นนะครับไอ้ตัวนั้นก็แบบว่าเอ้ยมึงหยุดเพื่อนมึงเตะเพื่อนกูผมเลยบอกว่าเอ้าทำไมอ่ะกูเตะเพื่อนมึงไม่ใช่ว่ามึงจะลุมกูเหรอเมื่อกี้อะไรเงี้ยเพื่อนผมก็เลยบอกว่าเออมึงจะลุมเพื่อนกูใช่ไหมเออเนี่ยมึงมึงกับกูในวัดกันดีกว่าแล้วก็จับคู่ตีกันอย่างเมามันครับจังหวะนั้นนัวกันอย่างเพลิดเพลินเลยครับผมบอกเลยหลังจากที่พวกเราเนี่ยนัวกันได้ไปสักพักเนี่ยผลปรากฏว่าหนองแวงกับสำโรงเนี่ยเราก็แบบเอาง่ายๆว่าเราเลิกตีกันสักพักหนึ่งเพราะว่าเราเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นก็คือหมู่บ้านจานมา ตึงหมู่บ้านจานเนี่ย มากันประมาณ เจ็ดแปด คนนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ซ้อนกันมาอีกไม่รู้ประมาณ สี่ห้า คนก็ตีไปประมาณสักสิบคนครับหลังจากนั้นด้วยความที่ว่าหมู่บ้านจานเนี่ยได้ทำการแบบว่าทำเรื่องแบบว่าเลวร้ายให้กับหมู่บ้านสำโรงแล้วก็หมู่บ้านหนองแวงมามากมากมากพอตัวเลย หมู่บ้านหนองแวงกับสำโรงเนี่ยก็เลยหยุดหยุดพักรบกันในเวลานั้นหลังจากนั้นหมู่บ้านหนองแวงกับสำโรงเนี่ยก็ได้ทำการมองไปที่หมู่บ้านจานพวกเราหยุดหยุดไฟกันแล้วหลังจากนั้นหมู่บ้านจานก็ ก็แบบลงมาจากรถมานึกว่าแบบฉากในอีกาดำครับยิ่งกว่าในหนังหมู่บ้านจานนี่ก็บอกว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นมีอะไรกันเปล่าอะไรอย่างงี้ พวกหมู่บ้านหนองแวงกับหมู่บ้านสำโรงเนี่ยเราก็มีอดีตที่ค่อนข้างจะแค้นเกี่ยวกับหมู่บ้าน นี้อยู่แล้วนะครับนั่นคือหมู่บ้านจานเราก็เลยทำการพูดไปห้วนๆครับว่ามึงอย่าเสือกมึงมีอะไรหรือเปล่าหลังจากนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นก็ได้เกิดขึ้นหมู่บ้านหนองแวงกับหมู่บ้านสำโรงได้ร่วมมือ ในการออกรบในครั้งนี้อยู่ดีๆก็แบบจับมือนะครับประคองกันนะครับแล้วก็บอกว่าวันนี้แหละจะเป็นวันที่เราเนี่ยจะถล่มหมู่บ้านจานให้เป็นที่ประจักษ์นะครับ ผมเนี่ยก็ได้แต่พูดว่ากับเพื่อนว่าไหนๆมันก็มาแล้วหมู่บ้านจานนะเราคงต้องไฟท์กันหน่อยเพราะหมู่บ้านเนี่ยมันทำเรื่องไม่ดีกับหมู่บ้านเราไว้เยอะมันทำรุ่นพี่เรามันทำรุ่นน้องเราก็เลยร่วมมือกันช่วยกันกระทืบหมู่บ้านจานหลังจากนั้นพวกเราเนี่ยก็วิ่งเข้าไป ไปหาหมู่บ้านจานทีละตัวมอเตอร์ไซค์ของพวกมันเนี่ยเอาง่ายๆว่ามีมากมากเลยแต่พวกมันเนี่ยก็มีอาวุธเหมือนกันพวกมันก็ได้ควักทำการเอาไม้หน้าสามออกมาไม้คมแฝกอะไรออกมามาไล่ฟัดพวกผมพวกผมเนี่ยก็เอาบวกกันอย่างมันเพื่อนผมเนี่ยมันมันบ้ามากยิ่งบ้าบิ่นสุดๆเลยคือบวกแบบไม่สนใจไม้ไม่สนใจอะไรเลยโดนฟงโดนฟาดก็คือไม่ได้คิดอะไรเลยก็บวกกันอย่างมันผมเนี่ยได้แต่ทำอะไรไม่ได้ผมก็เลยแบบว่าอ่ะทำอะไรไม่ได้กูก็ลงที่รถมึงละกันนะครับผมก็ได้ทำการวิ่งไปที่เวฟคันหนึ่งนะครับเป็นเวฟร้อยนะครับสีเทาผมได้ทำการถีบเวฟมันแล้วก็ทืบชุดสีเวฟมันจนมันพังแหลกละเอียดแล้วผมก็บอกว่ารถมึงเหรอมึงเท่มากเหรอตอนนั้นผมก็ชี้หน้ามันแล้วมันก็บอกเอ้ยรถกูรถกูผมเลยบอกรถมึงพังแล้วโดนกูเป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไงผู้คนมากมายแถวนั้นเนี่ยนั่นก็คือแบบว่ากรีดกราดกันเลยนะผู้หญิงนี่ก็ถึงกับสติแตกแล้วก็วิ่งหนีนะครับผู้สาวแบบรถแห่เนี่ยถึงกับขึ้นมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนแล้วก็หนีกันนะครับส่วนคนเฒ่าคนแก่นี่ก็ได้แต่แบบว่าให้หยุดหยุดแบบว่าแบบพูดไมค์แบบบนรถแห่อะไรเงี้ยแบบอ้าวเขาว่าไอ้
วัยรุ่น
วัยรุ่นหยุดกันก่อนอย่าเพิ่งตีอะไรเงี้ยแต่คือจังหวะนั้นนะครับหมู่บ้านสำโรงครับหมู่บ้านหนองแวงเนี่ยก็ได้รวมกันกลายเป็นหนึ่งเดียวครับแบบกลายเป็นแบบ
หยุดก่อนอย่าเพิ่งตี
หายง่ายว่าพันธมิตรกันเลยครับจับมือกันแล้วก็แบบร่วมรบต่อสู้กันนั่นแหละครับก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่าสุดมันเลยตอนนั้นรู้ไหมสิ่งที่ผมชอบที่สุดสำหรับเรื่องราวนี้คืออะไรนั่นคือการที่แบบว่าหนองแวงกับสำโรงเนี่ยได้ทำการจับมือร่วมกันแล้วก็ร่วมรบคือจังหวะนั้นอ่ะเวลานั้นอ่ะมันก็คือแบบว่ามันมันไม่มีอะไรให้คิดแล้วก็คือทั้งสองฝ่ายอ่ะต่างก็มีความแค้นให้กับหมู่บ้านจานอย่างเดียวนะครับก็เลยจับมือร่วมกันนะครับเคยได้ยินประประโยคนี้ไหมไอ้จีจ้า แบบวานอนอยู่ด้วยกันแล้วจะแข็งแกร่ง
Go back! I want to be monkey!
นั่นแหละครับ แบบนั้นเลยนะครับ หลังจากที่พวกเราเนี่ยได้ทำการซัดกันเหวี่ยงกันแบบจนแบบว่าพอใจกันแล้วนะครับ แต่ละฝ่ายก็มีความเสียหายกันมากพอนะครับ ผมก็เลยบอกเพื่อนว่าพอพอพอไม่ไหวละ แบบนี้มันมันไม่ไหวจริงๆนะครับ ทั้งสองทั้งสองและสามหมู่บ้านเนี่ยก็เลยทำการประมาณว่าแต่ละฝ่ายก็คือแบบหนีแยกตัวออกไป แต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยก็ได้แต่พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยสำโรงอ่ะกูยังไม่ได้เป็นมิตรกับมึงนะเว้ยสำโรงเนี่ยก็พูดมาด้วยความแบบว่าประมาณว่าเออแบบก็เหมือนตลกกันนะว่าเออมึงกับกูค่อยเจอกันใหม่ก็ได้เออวันนี้กูกูเอาแค่นี้ก่อนวันนี้กูเป็นเพื่อนกับมึงก่อนก็ได้อะไรอย่างงี้นะครับนั่นแหละก็เป็นอะไรที่ moment ที่น่ารักเหมือนกันตอนนั้น หลังจากนั้นผ่านมาได้ประมาณวันกว่า พวกผมเนี่ยกับทีมเนี่ยประมาณหนองแวงประมาณกลุ่มหนึ่งครับอ่ะเราไปกันแค่กลุ่มเดียวไม่ได้ไปกัน สามสี่ กลุ่มกลุ่มหนึ่งเราก็ได้ทำการขับรถนะครับมอเตอร์ไซค์นี่แหละเหมือนวอนตีนครับขับไปที่หมู่บ้านสำโรงพอเราขับไปที่สำโรงปุ๊บพอเข้าทางเข้าเท่านั้นแหละมันจะมีพวกสำโรงเนี่ยที่นั่งนั่งนั่งซุ้มนั่งกงกันอยู่ประมาณ สี่ห้า กลุ่มเนี่ยนั่งกันอยู่เราก็ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านหลังจากนั้นพวกสำโรงเนี่ยก็ได้ทำทำการมองพวกเราพวกเราก็แบบว่ามองพวกมันแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่ามึงจะเอาเปล่าสำโรงนี่ถึงกับเดือดเลยครับพูดว่าเฮ้ยมึงมึงขับมาตรงนี้มึงยังห้าวอีกเหรออะไรอย่างนี้หลังจากนั้นพวกผมเนี่ยก็เลยทำการหยุดรถหยุดรถแล้วก็เดินลงไปเป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้เห็นภาพที่สุดจะเร้าใจและก็ยินดีกับทีมมากนั่นก็คือ ทุกๆหมู่บ้านเนี่ยจะมีตัวใหญ่นะครับเป็นบอสนะครับเป็นบอสของแต่ละฝ่ายนะก็ในกลุ่มนี้ก็จะมีหัวหน้าเป็นกลุ่มผมเนี่ยไม่ใช่หัวหน้าหรอกมันเป็นเพื่อนผมนะครับที่เป็นหัวหน้าแล้วเพื่อนผมเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทด้วยเพื่อนผมก็ลงไปแล้วก็พูดว่า แล้วก็ไปแบบไปหาหัวหน้าตัวใหญ่หัวหน้าตัวใหญ่นี่ก็เดินมาสำโรงนี่ประมาณสิบ สิบกว่าคนครับหนองแวงนี่ประมาณ เจ็ดแปด คนนะครับตอนนั้นไปกันเราก็แบบผมเนี่ยก็ยืนอยู่ข้างหลังก็จะมีหัวหน้าเนี่ยเดินออกไปคนเดียวนะครับของแต่ละฝ่ายเดินออกมาแล้วก็แบบมาเยอะยืนกันต่อหน้าแล้วก็บอกว่ามึงกับกูสองคนเนี่ย วัดกันดีกว่าว่าระหว่างสำโรงกับหนองแวงเนี่ยใครคือบอสที่ใหญ่แล้วก็ใครคือแบบที่สุดของหมู่บ้านสำโรงเนี่ยก็ได้จะบอกว่ามึงไม่เบื่อบ้างเหรอวะการมีเรื่องชกต่อยอะไรกันอย่างเงี้ยหลังจากนั้นภาพที่เราได้เห็นเนี่ยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกยินดีที่สุดในสำหรับการที่แบบว่าเรามีเรื่องกันมาประมาณสิบกว่าปีนะครับตั้งแต่สืบทอดรุ่นสู่รุ่นนะครับตั้งแต่รุ่นใหญ่ยันมารุ่นน้อยนะครับรุ่นน้อยลงไปรุ่นน้อยอีกเพื่อนของผมเนี่ย ก็ได้ทำการจับมือกับสำโรงแล้วก็จับมือกันปึ๊บเฮ้ยพวกเราอะสงบศึกกันดีกว่าเพราะว่าสิ่งสิ่งเดียวที่พวกเราต้องการในตอนเนี้ย นั่นก็คือถล่มหมู่บ้านจานไง <laughs> สำโรงเนี่ยก็ต้อนรับเลยอย่างดีนะครับเฮ้ยมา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 นั่งดื่มมานั่งกินอะไรกันก่อนแต่อย่าลืมนะครับ ว่าหมู่บ้านจานนั้น ก็ยังมีหมู่บ้านอื่นที่คอยเป็นหนุนหลัง มันจะมีหมู่บ้าน Easter egg อีกหมู่บ้านหนึ่งที่ยังไม่ได้เล่านะครับที่อยู่กับติดติดกับหมู่บ้านจาน